มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับไปออกเมื่อกี้นี่เองกลับมาแล้วกลับมาแล้วเสียง อ่า โอ้โหเราเห็นเสียงแล้วครับได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วไม่ได้เห็นเสียงได้ยินแต่เสียง มาแล้วครับมาแล้วปั๊บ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  เฮ้ บอก ออกมาแล้วมาแล้ว สว่างราบรีนั่งหอกลับมาแล้วครับตอนนี้อ๋อ ไม่รู้ว่าสนุกกันหรือเปล่านะนั่งหอไปเนี่ยอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วกลับมาแล้ว ไตอยู่จะตุ่มหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย <laughs> อ้าวหันหัวหันหัว โอ้โห อ้าวหันหัวแล้ว หันหัวดูดิวิอ่าอ่า ตับแถวตรง ลง อ่าคนอ่ากัปตันกัปตันสุดยอดเลยครับ ครับทุกคนปลอดภัยดี
ทำไมเขาไม่จอดโล่งๆ ไม่กลัวโดนอะไรนะ เออ จัดหางลงมาเลย
ปล่อยมีที่แคบนะ ว่างอ่ะ
เอาเลย
ครับจบภารกิจฮอหนึ่งเที่ยวผ่านพ้นไป
เขาไปหย่อนนะ